สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับแม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางหวยลาวนะคะ มาแบ่งปันกันจ้า เมื่อวานนี้เออไม่ใช่เมื่อวาน งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วของเรานะคะ ของเราเมื่อวานงวดที่แล้วก็เข้าโต๊ดไปนะ เข้าโต๊ดหนึ่งแปดหนึ่งสามนะคะไปนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะโพยเก่า ใบเก่าแม่องุ่นหาไม่เจอนะคะ ก็ทุกคนสามารถเข้าไปชมย้อนหลัง ที่คลิปในช่องเราได้เลยนะคะ ว่าของเราเข้าจริงหรือเปล่านะคะ ก็เข้าไปรับชมได้เลยนะคะ ชุดสองตัวนั้นไม่มีนะคะไม่อ่าไม่มี ไม่มีสามแปดที่เน้นให้นะคะ แต่ว่าไปเข้าชุดสามตัวเน้นนะคะ แปดอ่าแปดหนึ่งสามนะคะ ไปเข้าชุดเน้น โดยงวดที่แล้ว ผลรางวัลนะคะหนึ่งหนึ่งสามแปดนะคะ ชุดสองตัวคือหนึ่งชุดสี่ตัวนะคะคือหนึ่งหนึ่งสามแปดนะบนหนึ่งสามแปดล่างหนึ่งหนึ่งนะคะสำหรับท่านไหนที่เล่นกับเจ้าที่เขายึดสี่ตัวนะคะสำหรับท่านใดที่ยึดห้าตัวก็ล่างสองหนึ่งนะคะ โดยในวันนี้นะคะหวยลาวของเราประจำงวดวันที่ยี่สิบวันจันทร์ที่ยี่สิบ เอา วันที่ยี่วันที่ยี่สิบเอ็ดอ๋อหวยลาวต้องเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดสิคะ หวยลาวนะคะจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ในตารางวันนี้ก็จะมี ห้า หก เจ็ด และหนึ่ง สอง เก้า สี่ เด่นวิ่งรูด หก สอง และห้าค่ะ ชุดสองตัวของเราวันนี้นะคะก็จะมีหก ห้า หก เจ็ด หก เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า เก้าและห้า หนึ่งค่ะ ชุดสามตัวของเรานะคะก็จะมี หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ห้า เจ็ด หก สอง ห้า ห้า สอง สี่ สี่ หก เจ็ด และหก ห้า หนึ่งค่ะ และชุดสามตัวนะคะ และชุดสี่ตัวนะคะชุดสี่ตัววันนี้ไปเลขอะไรดี เจ็ด เก้าห้า เจ็ดเก้าห้าเจ็ดนะคะทุกคน ห้าหก สองห้า หกห้า เจ็ดเก้าค่ะ วันนี้แม่องุ่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเป็นกำลังใจให้แม่องุ่นและน้องบิวตี้ด้วยดีนะคะเสมอมานะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็เลขกำลังวันลืมสนิทเลยลืมให้ สี่เก้าสามสองนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่องุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะบ๊ายบายจ้า